สวัสดีคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนกันนะครับเรามาพบกับคุณผู้ชมพร้อมกับเนื้อหาสาระเรื่องของการลงทุนและการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำนะครับเพราะว่าเราอยากให้คนไทยนั้นมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงเรื่องของการลงทุนนั้นมีความสำคัญกับพวกเราทุกคนนะครับอยากจะให้ศึกษากันไว้และในวันนี้ครับในช่วงของ Wealth Fitness กับ Phillip Capital นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเครื่องมือทางการเงินที่ชื่อว่าตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับความจริงในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีตลาดซื้อขายล่วงหน้าเพียงแต่ว่าในต่างประเทศตลาดนี้จะมีความใหญ่มากกว่ามากทีเดียวนะครับแล้วก็มีความหลากหลายของสินค้าเพราะฉะนั้น Futures หรือว่าการซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยจะมีประโยชน์กับการลงทุนของเราได้อย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณอภิศักดิ์ว่องวานิชนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศของบมจ.หลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงภาพกว้างก่อนทางฟิลิปเองเรามีบริการที่ชื่อว่า Phillip Global Market นะครับอยากจะให้กล่าวถึงภาพรวมๆของโปรเจกต์นี้ก่อนว่าเราให้บริการอะไรบ้างครับ
จริงๆ ในส่วนของ Phillip Global Market เองเนี่ยทาง Phillip เราเองให้บริการนักลงทุนไปลงทุนในตลาดต่างประเทศอยู่แล้วมาเป็นระยะเวลานานมากทีเดียวนะครับ
อืม
อย่างถ้าเป็นในส่วนของ Futures ต่างประเทศเองเนี่ยเราเปิดให้นักลงทุนเนี่ยไปลงทุนมาแล้วกว่า 9 ปี ปีนี้เป็นปีที่
อืม
9 นะครับ
อืม
ซึ่งนักลงทุนเองเนี่ยสามารถลงทุนได้ในตลาด Futures ล่วงหน้าทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 19 ตลาดทั่วโลก
อืม
และเราเองยังสามารถพูดได้เลยว่า
ครับ
Phillip เราเองเนี่ยยังเป็นโบรกเกอร์รายแรกและรายเดียว ซึ่งพานักลงทุนไปสามารถไปลงทุนในตลาด Futures 19 ตลาดทั่วโลกนี้อีกด้วย
อืมครับพูดถึงตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า Futures
ครับ
ที่เราพูดกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันมีประโยชน์ยังไงกับนักลงทุนบ้าง
จริงๆ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าไอ้สินค้าทางการเงินอย่าง Futures เองเนี่ยมันเปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยสามารถทำกำไรได้ในทั้งที่ตลาดที่เป็นขาขึ้นและก็ขาลงนะครับ อีกทั้งเองเนี่ยในการเงินลงทุนในการลงทุนในตลาด Futures เนี่ยยังใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนโดยทั่วไปอีกด้วย เพราะอย่าลืมว่า
อืม
Futures เนี่ยเป็นสินค้าที่เป็น leverage โดยการใช้หลักการการวางเงินหลักประกันเท่านั้นเอง
ครับ อืมครับก็คือใช้ถ้าตามหลักการก็คือสามารถเอามาเก็งกำไรก็ได้เอามาบริหารความเสี่ยงก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของตัว Futures นะครับ อย่างณปัจจุบันเองเนี่ยทาง Phillip เราเองก็ยังมีตัวกลุ่มลูกค้า ซึ่งเป็นผู้ประกอบการในสินค้าซึ่งมีความผันผวนอยู่แล้ว อย่างยกตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านทอง
อืม
หรือเป็นผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยางพารา
ครับ
ซึ่งเขาเองก็ใช้อุปกรณ์ทางการเงินอย่าง Futures เองเนี่ยในการป้องกันความเสี่ยงอีกด้วย
อืมก็แปลว่าสินค้าก็มีความหลากหลายมากเลย
ครับ ถูกต้องครับ
มี commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยแทบจะทุกแบบเลย
ถูกต้องครับ อย่างที่บอกครับ อย่างใน 19 ตลาดทั่วโลกที่เราเปิดให้บริการเนี่ย ในแต่ละตลาดเองเนี่ยก็จะมีสินค้าอยู่หลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
บางตลาดก็จะ offer ในส่วนของสินค้าซึ่งเป็น precious metal อย่างถ้าเป็นทองคำเงิน หรือแม้กระทั่งทองแดงเองก็ยังเปิดให้บริการซื้อขายเหมือนกัน บางตลาดเองก็อาจจะ offer ในส่วนของที่เป็น soft commodity ยกตัวอย่างเช่น ตัวสัญญายางพารา
อืม
หรือว่าเป็นในส่วนของสัญญาซึ่งอ้างอิงกับราคาน้ำมัน palm oil อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์ไหนหรือว่ามีความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญก็น่าจะ ลองศึกษาเข้ามาลงทุนนี้ดูใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเขานิยมเทรด Futures อะไรเป็นหลักกันบ้าง
จริงๆอย่างคนไทยเองเนี่ยถ้ามีประสบการณ์ในการลงทุนในตลาด Futures อยู่แล้วครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคนเคยลงทุนในตลาดในส่วนของสินค้า
ครับ
SET 50 Futures
อืม
ความสนใจของเขาเองเนี่ยพุ่งเป้าไปอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของตัว Index Future ในตลาดต่างประเทศนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสัญญาดาวโจนส์ Futures ในตลาด CME หรือจะแม้กระทั่งจะเป็น S&P หรือ NASDAQ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นแล้วมันมีการทำ New High กันอยู่เรื่อยๆ
ใช่
ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
รวมถึงในส่วนของตัว สินค้าที่เป็น commodity ต่างๆยกตัวอย่างเช่นทองคำซึ่งเราก็เห็นเหมือนกันว่ามีการมีในช่วงที่ผ่านมามีความผันผวนของราคาขึ้นลงค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
สินค้าตัวนี้เองก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษอีกเหมือนกัน
อืมครับความจริงตลาดล่วงหน้าในบ้านเราก็มีอยู่เหมือนกันอย่าง
ครับ
Futures ใน SET 50 Futures หลายคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว Gold Futures อยู่แล้วถ้าลองเปรียบเทียบกันการลงทุนในตลาดล่วงหน้าต่างประเทศกับในบ้านเราที่ตอนนี้เรามีอยู่เนี่ยมันเหมือนมันต่างกันยังไงบ้างครับ
จริงๆอยากจะบอกว่ามีความคล้ายคลึงกันมากทีเดียวครับสิ่งที่แตกต่างกันอาจจะเป็นในเรื่องของ contract spec contract size รวมถึงชั่วโมงการซื้อขายซึ่งจะอาจแตกต่างกันนิดนึงอย่างถ้าเป็นของตลาดต่างประเทศเองเนี่ย ทางตลาดต่างประเทศเปิดให้บริการนักลงทุนเนี่ยให้สามารถไปลงทุนได้ตลอดเกือบ 24 ชั่วโมง
อ๋อ
ในขณะที่บ้านเราเองเนี่ยจะมีแค่ในช่วงเวลาจำกัดนะครับอย่างถ้า
อืม
SET 50 อาจจะเป็นแค่ช่วงเช้าของบ้านเราแต่ในตอนกลางคืนก็ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ใช่ครับ
อืม ส่วนสินค้าในตลาดบ้านเราก็จะเป็นสินค้าอย่างเช่น SET 50 ก็คือดัชนีหุ้นไทยของบ้านเราเองถ้าเป็นต่างประเทศเราก็ต้องไปเทรดดัชนีของบ้านเขา
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งเราก็ต้องศึกษาความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเขาด้วย
ถูกต้องครับ
คนกลุ่มไหนที่น่าจะเหมาะกับการออกไปเทรดทางต่างประเทศบ้างครับ
จริงๆอาจจะเริ่มต้นจากคนที่สนใจเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่เคยมีประสบการณ์ในการซื้อขายในตลาด Futures ในไทยอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่เหมาะสมที่สุดณตอนเริ่มต้นที่จะเริ่มศึกษานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยถ้าคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามทาง Phillip ได้เหมือนกันว่าแนวทางการไปลงทุนในตลาด Futures ต่างประเทศเนี่ยต้องใช้หลักการอะไรต้องใช้อะไรในการวิธีการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนอะไรบ้างทางเราก็สามารถให้คำแนะนำได้เหมือนกันครับ
อืมอืม อืมปกติเราช่วย support หรือว่าให้คำปรึกษาเขาได้ในแง่ไหนบ้าง
จริงๆในส่วนของในการซื้อขายเองเนี่ยทาง Phillip เราเองเนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เป็น in-house platform นะครับก็ นักลงทุนสามารถส่งสั่งซื้อขายเนี่ยผ่านทางระบบของเราเนี่ยได้ด้วยตัวเองหรือถ้าเกิดไม่สะดวกเราเองก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอย support ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยในส่วนของบทวิเคราะห์ที่ช่วยที่เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้นักวิเคราะห์ นักลงทุนในการตัดสินใจเองเนี่ยเราเองก็มีให้ส่งให้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเหมือนกัน
ครับถ้าเป็นนักลงทุนที่อาจจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยมาอยู่บ้างแล้วกำลังอยากจะมองเรื่องช่องทางการลงทุนยังต่างประเทศสินค้าในตลาด Futures ระดับ global ที่เราอยากจะแนะนำว่าควรจะศึกษาเป็นสินค้าแรกอยากจะไปชิมลางลองดูก่อนเนี่ยแนะนำเป็นตัวไหนครับ
จริงๆอาจจะเป็นในส่วนของตัว Index นะครับเพราะจริงๆไอ้ข้อมูลข่าวสารของตัว Index ต่างประเทศเนี่ยจริงๆณปัจจุบันเองเนี่ยทางนักลงทุนไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับจริงๆก่อนที่อย่างณปัจจุบันก่อนที่เราจะมาก่อนตลาดไทยเปิดสิ่งที่เราดูคืออะไรก็คือดัชนีในตลาดต่างประเทศว่าเปิดบวกลบขนาดไหนฮั่งเซ็งเป็นยังไงดาวโจนส์เมื่อคืนปิดเป็นยังไงบวกหรือลบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ครับ อื
ไอ้พวกดัชนีต่างๆ อย่างเงี้ยครับข้อมูลต่างๆ ในการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ค่อนข้างง่าย
อืม มีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังที่เราอยากจะแนะนำ
จริงๆ แน่นอนครับเวลาเราพูดถึงการลงทุนในตลาดต่างประเทศเองเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าเราไปลงทุนในตลาดต่างประเทศมันต้องใช้อย่างถ้าเป็น Futures ก็ต้องวางเงินหลักประกันใช่ไหมเอ่ยและเงินหลักประกันเองเนี่ยก็ต้องเป็นสกุลเงินต่างประเทศด้วย
อืม อ๋อครับ
ใช่ครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งในความเสี่ยง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยความเสี่ยงดังกล่าวเองเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดนักลงทุนมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการในการป้องกันอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจริงๆอาจจะเป็นการกะจังหวะในการ
อืม อืม
convert เงินในการลงทุนก่อนหน้าที่จะไปลงทุนก็ได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
ต้องใช้เงินลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆ ณ ปัจจุบันเองเนี่ยทาง Phillip เราเองเปิดให้บริการ พานักลงทุนเนี่ยขั้นต่ำเพียงแค่ 25,000 บาท ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าการไปลงทุนในตลาด Futures ต่างประเทศต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงครับใช่แต่จริงๆแค่เริ่มต้นเพียงแค่
เยอะๆเลย
25,000 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อก็แทบจะไม่ต่างกับการลงทุนใน Futures บ้านเราเลย
ถูกต้องครับ
ก็คือ 25,000 บาทวิธีการเป็นยังไงครับเราก็ไปเปิดพอร์ตกับทาง
ถูกต้องครับใช่ครับ
Phillip แล้วก็เอาเงิน 25,000 บาทนี่ไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศเหรอครับ
ในส่วนของการแลกเงินเนี่ยทาง Phillip เราเองเนี่ยจะเป็นคนจัดการให้นะทางตัวนักลงทุนเองก็ไม่ต้องกังวลในจุดนี้อยู่แล้ว
แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่คอย support คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำตลอด
ถูกต้อง
24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าใครถนัดส่งคำสั่งซื้อขายเองก็สามารถหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ สามารถส่งคำสั่งซื้อขายเองได้นะครับ เราเองมีทั้งเป็นที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น PC รวมถึงที่เป็น mobile เหมือนกัน
อ๋อก็คือใช้แพลตฟอร์มของเราสามารถส่งคำสั่งด้วยตัวเองได้หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดจะใช้เจ้าหน้าที่การตลาดได้ไหม
ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ถามถึงตัวสินค้า Gold Futures บ้างหลายคนน่าจะสนใจเรื่องของทองคำในช่วงที่ผ่านมาอาจจะลงทุนในทองคำแท่งราคาขึ้นมาแต่ก็อยากจะ leverage หรือว่าเพิ่มพลังของเงินที่เราไปลงทุนในทองคำเนี่ย Gold Futures ในต่างประเทศล่ะครับน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ จริงๆ ความน่าสนใจของมันเองนะครับว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพคล่อง ซึ่งยกตัวอย่างครับอย่าง COMEX Gold Futures ที่มีการซื้อขายในตลาด US เองเนี่ยซึ่งเป็นตัว Gold Futures ที่ไปอยู่ในตลาด CME
ครับ
อันนี้ครับ ข้อดีของมันเองเนี่ยคืออะไรมันมีสภาพคล่องที่สูงมากๆ สูงมากๆ อย่างถ้าเป็นดูจากตัวเลขในการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่ 300,000 ถึง 400,000 สัญญาต่อวัน ซึ่งเมื่อเทียบกับของไทยยกตัวอย่างนะครับ อย่างยกตัวอย่างของไทยถ้าเป็น Gold Futures เนี่ยแต่ละวันมีการซื้อขายยังอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเอง
ไซส์ก็อาจจะเล็กกว่าด้วย
ใช่ครับไซส์เล็กกว่า
แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็น้อยกว่าเพราะฉะนั้นสภาพคล่องที่มากกว่านี่มันช่วยให้นักลงทุนได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ตามหลักทฤษฎีของมันอยู่แล้วนะครับ ว่าสินค้าที่มีสภาพคล่องมากกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรหรือการทำกำไรเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นตามไปด้วย ครับ
อ๋อคือสภาพคล่องที่เยอะกว่าเนี่ยอย่างเช่น bid offer ก็ไม่ห่างกันมากแบบนี้เวลาเราจะเข้าจะออกก็อาจจะได้ราคาที่ดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลองไปศึกษาเรื่องของการลงทุนในตลาดต่างประเทศซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ในตลาด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
CME ก็เป็นตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็จะมีสินค้าหลากหลายลองไปศึกษากันดูได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Phillip เราช่วยนักลงทุนในการสร้างความมั่นใจสำหรับคนที่ลงทุนแต่ในประเทศไทยมาอยู่ตลอดเนี่ยแต่ก็อยากจะไปลงทุนยังต่างประเทศเราจะช่วยเขายังไงบ้างอยากจะให้เน้นย้ำความมั่นใจตรง
จริงๆ อย่างยกตัวอย่างอย่าง Phillip เราเองเนี่ยเรามีการจัดสัมมนาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะที่ช่วงที่ผ่านมา webinar เนี่ยเรามีเกือบทุกอาทิตย์
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่านักลงทุนคนไหนเนี่ยยังไม่มั่นใจหรือว่ายังกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยทางก็อาจจะอยากจะเชิญชวนให้มาเข้ามาอบรมกับทางเราก่อนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจ แล้วเมื่อมีความพร้อมเมื่อไหร่ทางเราเองก็พร้อมที่จะพานักลงทุนไปลงทุนได้เหมือนกัน
อ๋อยังไม่ต้องเริ่มต้นด้วยการเอาเงินไปเสี่ยงเลยก็ได้มาศึกษาให้เข้าใจก่อนให้มันรู้ว่าเราเหมาะกับการไปลงทุนยังต่างประเทศหรือเปล่านะครับซึ่งทางฟิลิปเนี่ยก็จะไม่ปล่อยให้คุณผู้ชมนะครับออกไปผจญโลกต่างประเทศแบบเหงาๆคนเดียวอยู่แล้วเราก็จะช่วย
ถูกต้อง ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ ใช่ใช่
support นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของแบบค่าคอมมิชชั่นล่ะครับมันต่างจากเหมือนหรือต่างจาก
หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าการลงทุนในตลาดต่างประเทศเนี่ยค่าคอมมิชชั่นอาจจะสูงมากอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยค่าคอมมิชชั่นจะเริ่มต้นอยู่เพียง2 US ดอลลาร์เท่านั้นเอง ก็ประมาณ60 บาทแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ contract size นะครับของในแต่ละตัวแต่ว่าสามารถพูดได้เลยว่าจะอยู่ในช่วงระหว่างที่ประมาณ2 ถึง 10 เหรียญ US ดอลลาร์
แล้วที่เขาบอกว่าตลาด Futures เนี่ยมันจะคึกคักมากในช่วงเวลากลางคืนอันนี้จริงไหมครับ
ส่วนหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าตลาด Futures ในตลาดต่างประเทศเองเนี่ยเปิดให้ซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในช่วงเช้าเองเนี่ย
ครับ
เขาก็เปิดให้นักลงทุนต่างชาติชาติอื่นถ้าเป็นยกตัวอย่างในตลาด Futures US นะครับ
อืมอืม
นักลงทุนจีนนักลงทุนสิงคโปร์รวมถึงนักลงทุนไทยก็ไปลงทุนในช่วงเช้าก็มีเยอะเหมือนกัน
อ๋อก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปลงทุนเปลี่ยนเวลาชีวิตไปลงทุนกลางคืนอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
เราก็เลือกตลาดที่เราจะไปลงได้หรือตลาดสหรัฐอเมริกาเขาก็จะแทบเทรดตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปเราสามารถเลือกเวลาเพื่อที่ทำการลงทุนได้นะครับบางคนอาจจะไม่สะดวกตอนช่วงเช้าก็ได้บางคนอาจจะสะดวกช่วงคืนหลังเลิกงานก็ยังมีเวลาสามารถทำการซื้อขายได้เช่นกัน
อืม อืม ก็ลองปรับดูให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตแล้วก็ความรู้ความเข้าใจของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับในการเทรด Global Futures นะครับเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ 25,000 บาทเราอาจจะแบ่งเงินบางส่วนลองไปลงทุนยังต่างประเทศดูว่าเอ๊ะมันเหมาะกับเรามันจะช่วยเพิ่มพลังเรื่องของการลงทุนของเราได้หรือไม่เนี่ยนะครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปได้ที่ Phillip Global Market นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 635 1717 นะครับสามารถโทรไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงมีทีมงานคอย support ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของการลงทุนในตลาดต่างประเทศจากทางฟิลิปนะครับหรือถ้าอยากจะสอบถามไปทาง Line แอดเขาก็มีด้วยเช่นกันนะครับคือ @Phillip Global นะครับท่านที่สนใจอย่าลืมสอบถามรายละเอียดเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะไปลงทุนในต่างประเทศนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณอภิศักดิ์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าติดตามรายการต่อครับ